เก็บไว้เถอะ ใครใช้เขาทำตกเองล่ะ ถ้าเป็นของของเราหายเราก็อยากได้คืนไม่ใช่หรอ เก็บไปเถอะไม่มีใครเห็นหรอก เอาไปซื้อขนมดีกว่า แต่ความซื่อสัตย์สำคัญนะ ถ้าเราเก็บไว้เองเราจะรู้สึกผิดไหม เถอะน่านี่มันโชคดีของเราเลยนะ ใครๆเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ไม่จริงเลย การทำสิ่งที่ถูกต้องสำคัญกว่าโชคดีนะ ก็แค่เงินไม่กี่บาทเองจะคิดอะไรให้มาก แต่ความดีของเราไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน วัดกันที่จิตใจต่างหาก เอ๊ะวันนี้คุณครูดีมสอนเรื่องความซื่อสัตย์นี่นา ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี เคสเคสทำเงินหล่น